ทรงเสวยวิมุตติสุขก็คือหลังจากที่พระองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้ว ทรงเสวยมุตติสุขทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสัปดาห์สัปดาห์ละเจ็ดวันเนี่ย ในสัปดาห์แรกพระองค์เสวยวิมุตติสุขที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระอาจารย์ได้นำพาญาติโยมทั้งหลายได้อธิบายไปแล้วนั้น ทีนี้ในสัปดาห์ที่สองเราเรียกว่าอนิมิสเจดีย์อนิมิสเจดีย์ก็คือพระองค์นั้นได้ ไปประทับยืนอยู่แล้วก็มองมาทางต้นพระศรีมหาโพธิ์โดยไม่กระพริบตาอยู่ตรงไหน เรามองมาท่านด้านทางด้านซ้ายด้านซ้ายจะมีเจดีย์เล็กๆแหลมๆข้างบนเนี่ยนะด้านซ้ายด้านบนเนี่ย อันนี้เราเรียกว่าเป็นอนิมิสเจดีย์ทรงมองต้นโพธิ์โดยไม่กระพริบตาเลย นะฮะสัปดาห์ที่สอง พอมาสัปดาห์ที่สามท่านกล่าวว่าอยู่ระหว่างสัปดาห์ที่หนึ่งกับที่สอง ก็นั่นหมายความว่าอยู่ในระหว่างเนี้ยต้นโพกับอนิมิสเจดีย์ซึ่ง ในสมัยพระเจ้าโสมมหาราชเนี่ยได้กล่าวกันว่าพระองค์ได้สร้าง ฐานดอกบัวบัวหินเนี่ยรองรับนะเสมือนหนึ่งว่าพระองค์ได้เดินเสด็จจงกรม เดินกลับไปกลับมาในสัปดาห์ที่สามจึงเรียกตรงนี้ว่ารัตนจงกรมเจดีย์ พอมาสัปดาห์ที่สี่พระองค์ก็เสด็จมาทางด้านขวามือพวกเราทั้งหลายนี่แหละอยู่ด้านหลังนู่นนะอยู่ด้านหลังนู่น เรียกตรงนั้นว่ารัตนคระเจดีย์ ที่เหล่าเทวดาทั้งหลายนั้นได้เนรมิตถวายพระพุทธเจ้าตรงนี้เรียกว่ารัตนคระเจดีย์แล้วก็ พระองค์ได้ทรงพิจารณาในส่วนของพระพิธรรมโดยเฉพาะในส่วนของปัฏฐานณสถานที่ตรงนู้นเรียกว่ารัตนคระเจดีย์ สัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามแล้วก็สัปดาห์ที่สี่เป็นสถานที่จริง ที่เราได้เห็นปัจจุบันนี้